เอาละครับและวันนี้เราอยู่เกม Bean There Won That เกมถั่วปาร์ตี้ที่เรานั้นจะได้มาแข่งขันกันนะครับในมินิเกมหลากหลายเกมมาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นถั่วเน่าหรือถั่วสลิง <laughs> โอเคมินิเกมแรกครับเป็นมินิเกมไถสกีมาดูว่าใครจะไถได้ไกลที่สุด โอ้
โอ
ย
้
ไปไปแล้วไปไปขอไกลๆ
ก็กระจอกเลย
ต้องหลบต้นไม้
ขอไกลๆยังไม่
ว่า
ต้องหลบต้นไม้ก้อนหิน
ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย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 
เฮ้ยไอ้แบ็คมันไปได้ไงวะ
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าวนิดเดียวโอ้โห
โอ้ย easy
อุ้ย อุ้ย
ใครไป
โอ้ไกล
อุ้ย
400วะน่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ
ไอ้
อุ้ย้ อุ้ย
แบ็คไป 500แล้วพี่กับพี่ตังโคตรไกล
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูตาย
เอาเพื่อน
เราต้องหาช่องไปเราต้องหาช่องเว้ย
โอ้ย
เพื่อนกูตามมึงเพื่อนกูตามมึงเพื่อนเพื่อนกูตามมึงเพื่อนเอาเพื่อนกูตาย
โอ้ตายแล้วอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยเส้นสีแดงกับสีฟ้าแล้วอยู่ตรงนี้เนี่ยใกล้เกิน
เออสีแดงโคตรใกล้เลยเฮ้ย
โอ้โห
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไป
อะไรวะอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
แล้วเว้ย
โดนแซงไม่รู้ตัวนะเฮ้ย
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยเฮ้ย
เอ้ยอยากรู้ตัวจังเลย
ไอ้ต้นไม้อยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ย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 
มันไม่ยากไป
เฮ้ย
เฮ้ยกูแซงสีแดงแล้วเว้ยกูแซงสีแดงแล้ว
900เหรอ
แน่นอนน้องพี่ไปเป็นกิโลอ่ะน้อง
เว้ย
เอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่
เฮ้ย
เฮ้ยกูเลยตัวเองแล้วว่ะกูเลยตัวเองแล้วว่ะ
เนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างไกล
กูไป900อ่ะ
ไกลจัด
เฮ้ย
900เท่าผมปะล่ะ
เฮ้ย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 เออว่ะ
เฮ้ยอย่างไกลอ่ะ
ยากโคตรไกลอ่ะ
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่
ย่าไปไง
เฮ้ย
นะพี่วิน
อ่ะย่ามีสูตรเหรอย่า
กูเลยไอ้แบ็คแล้วว่ะ
ใช่ใช่เลยไปไกลเลยพี่
แบ่งปันสูตรบ้าง โอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เดี๋ยวตายเอา
ตาลายกูตาลาย
อ้าวพี่วินแม่งพี่วินแม่ง
<laughs> กูตาลาย
เอ
แม่งเอ้ยพี่ต้นไม้แม่งไหล
อ
แบบซ้ายขวาผมอะตาลายเลยอะ
โอ้
เฮ้ยเวลารีบหมดดีกูอยากชนะแล้ว
913โอ้ยนิดเดียวแม่งถึงพี่ย่า
เฮ้ยไอ้ถั่วตัวสีขาวมันบังจังวะ
โอ
เอ้ย้จะหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ยตาลายกูตาลายโอ้โหหมดเวลาใครชนะวะ เฮ้ยพี่ย่า
บังครับบัง
เอ้ย
เกมแรกมันก็เอาเลยว่ะ
ชนะครับ
อุ้ย69แบ็คผมที่4พี่ย่าที่ 1
โอ้โห
อะไรกูสูตรคะแนนวะ
ศูนย์คะแนน
<laughs> เอาทำไมได้0 คะแนนวะอ๋อที่5ไม่มีคะแนนที่5ไม่มีคะแนนพี่
อะไรวะ
มาดิมาดิพี่มาดิ
เอาล่ะ
มาดิมาดิมา
ไอ้ย
รอบนี้เดี๋ยวจะเป็นการ
ดิมาดิ
า
แย่งเงินขโมยเงิน
มาดิมาดิ
เอ้
ครับ
มาดิมาดิกูไม่เอาหรอกเงินอ่ะกูไม่เอาหรอก
ยเงินคืออะไรเงินคืออะไรเงินคืออะไร
เอ
เงินคืออะไร
อ
เงินอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อยู่กับพี่ย่าอยู่กับพี่ย่าเร็วเร็วพี่ย่าคะแนนขึ้นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมือขวางกูทำไมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงกูตีกูตี
มือขวางกูทำไม
วินอย่าวิน
จะไปไหน จะไปไหนเลยจ๊ะอ้าวเชี่ย
วิน เออพี่ขอน้อง
อะไรลาวิน
แม่งเอ้ย
อะไรลาวิน
กูตีกูตี
เฮ้ยตีคนที่มันถือเงินดิวะ
กูตีหมดอ่ะเกะกะ
ฟาดแม่ง
ตี
ขวางทาง
มั่ว
ตี
อืม
ตีหมดก็แพ้ดิเออจัด
อืม
มึงไปไหนมึงไปไหนอ่ะ
อืม
โอ้ย
อืม อืม
เฮ้ยถือนานจัดพี่นานจัด
ไปไหนไปไหน
เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าแหละสมน้ำหน้า
เออ เออ
ไอ้ฟาด
แหละ สมน้ำหน้าแหละ
อืม
กันเองไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวกูติดบั๊ก
อืม
กูไปแล้วกูไป
อืม
ไปไหนไปไหน
แล้วไปแล้ว
โอ
เออ้ตีตีหมดพี่ตีหมดตีหมดพี่ตีหมด
อืมอืมอืม อืม
เออตีหมดไม่สน
ดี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 ตีให้หมดก็ปั๊มเงินคนเดียวอ่ะดีดีดี
ไม่เป็นไร
เออไปไหนไปไหน
อืม อืม
แม่งเอ้ย
ไปไหน ไปไหน
จะไปไหนเลยจ๊ะ
โย
ตัวเอง
อืมอ้า
ว้า
โอ้ย ว้าเอาเงินมาเอาเงิน
อืม อื
ไปไหน
มาหิว
ม
กูหิว
อ
ไปไหนื
ม
เออ
อืม
โอ
ไอ้แบ๊กขโมยเงินบริจาควัดพี่
อืม
ไอ้แบ๊กขโมยเงินบริจาควัด
อ่าใครแม่งเบียร์กูวะ
โอ้ โอ้
พี่เนนขโมยเงินวัดไอ้เหี้ย
โอ้ ไป
เอ้
เงินบริจาค
ย
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
แบกเอ้ยกูตามไม่ทันเลยเหี้ย
นี่ไง
ไวกันจังวะ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่เอามาเอามา
นี่ไง
เอามา
อีกแล้วเหรอวะนี่ไง
เฮ้ยถึงได้ไงที่ถึงเนี่ย
อุ้ย
เอา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหแม่งดักหน้ากูเอ้าไม่โดนว่ะ ไม่โดนไอ้สัสเลย
นี่ไง
โอ้ยโอ้
ไปไหนเฮ้ย
ย
บังน้อยจัดเลยกูเหี้ย90
ไอ้ย่าไม่ถือบ้างเลยวะย่า
โอ้ย เย้อยู่กูแต่ไม่น่าจะได้คะแนนเยอะว่ะ
ได้ ก็ไม่ได้อีกเลยอ่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่งเหรอเอ้ยพี่ไอถือนานกว่าผมมากๆนะ
เฮ้ยบังยังได้ 101เหรอ
โอเคผมได้ที่หนึ่ง
โอเคบังโอเคนะถ้าได้ 101
เฮ้ยมาบังได้ร้อยแล้วเมื่อกี้กูไม่ได้วะกูงงว่ะ
อ๋อคะแนน อันนี้คะแนนมันรวมปะผมไม่แน่ใจว่ามันรวมน่าจะรวมจากรอบก่อนนะ
บังไม่แต่บังแต้มน้อยสุดแต่บังได้เยอะกว่าพี่ไอ้
โอเครอบนี้นะครับ ยิงกันจนเหลือคนสุดท้าย
อ้ากูตายเลย
เอ้า
นี่ไง
อ๋อพี่ มันจะยิงแล้วก็มันจะวนรอบดาวด้วยเราไม่จำเป็นต้องไปหาคนนั้นก็ได้มันจะไปตามไอแรงของ
มันเป็นกระสุนวิถี
อืม
ดาวนี่มันวิ่งมาแล้วหลบกระสุนก็พออ่ะตอนเนี้ย
อืม อ่ะ
เสร็จกูไอ้โอ้โหโดนได้ไงวะ มาจากไหนวะกระสุนมาจากไหนเอ้าเหลือพี่ตังกับพี่เอาเรียบร้อย
เรือจัดการ
<laughs> กระสุนมาจากไหนไม่รู้ <laughs> กระสุนปริศนา
กระสุนมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
ไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วเรา
กูว่ากระสุนมันนั่นน่ะนะ
โดนกูยิง
อ้ากูตาย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ไอ้
แล้ว
แม่ง
ไป
เอาเหลือพี่ย่าเชีย
การที่กระสุนมันโคจรอย่างนี้ดังนั้นเราสแปมไปเลยเว้ย
โอ้โหพี่ย่าโอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โห ว่ากูลบ5เนี่ย กูคะแนนมีลบด้วยเหรอไอ้สัตว์
พี่ มันเป็นคะแนนรวมพี่มันเป็นคะแนนรวมพี่
ไอ้สัตว์นะ โอเครอบแรก ไอ้ อ้า แม่งกูเจอพี่ย่า
นี่ไง
ใครอะ ใครอะ ไอ้ตุ้ม
เอ้าผมตายเลยเหรอโอ้ตายแล้วตายเลยนะพี่ตายแล้วตาย
กูใส่ตุ้ม
นี่ไงนี่ไง
เลยนะ
เฮ้ยไอ้ลูกอ่ะมึง
ใส่ตุ้มเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยไอ้ย่าช่วยกูด้วยย่าช่วยกูด้วย
นี่ไง
อุ้ยพี่ไอ้ก็ตาย
ด้วย
ว้าว
เฮ้ยเขาเล่นกันนานยังวะไอ้สัตว์
โอ้ย
แน่นอนน้องเอพีเทพฟรีไฟนะกูตายบอลนะอุ้ยอุ้ย
เออ เออใช่ไหม
ไปก่อนกูไปก่อนกูอย่า
เออปิ้ว
ว้า
เออปิ้ว
ปิ้ว ปิ้ว
เอ๊ะจังหวะชาร์จต่อหน้ากันแม่งโคตรลุ้นแหละ
ปิ้ว
<laughs> จังหวะชาร์จต่อหน้าเนี่ยคุณลุ้นมาก
ว้า
อีกคนนึงชาร์จไม่เต็มถอยเลย
เฮ้ย
อ รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เฮ้ยฝาชาร์จเว้ยฝาชาร์จเว้ย
นี่แหละ
รอเล่นรอเล่น
เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแบ็กกับพี่ไอซ์ครับยังไงอีกคนนึงอยู่เสาอีกคนนึงอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่ไม่ได้ยิงกันเนี่ยเพราะว่าชาร์จจะไม่เต็มนะเมื่อกี้ อ้าวเรียบร้อยครับ
นี่ไง
เวอร์จัดอะ
กูเกิดเจอพี่ไออีกแล้วกูไปดีกว่าไอ้
ไปกันกู
ว้ากูตาย
เฮ้ยเพื่อนกูใครฆ่าเพื่อนกูใครฆ่าเพื่อนกู
เหี้ยไปไกลดิเหี้ย
เอาแต่ต้นเลยว่ะ
ไปไกลดิ
เฮ้ย
ตายซะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เอ
ไอ้
ไอ้
กูติดกูติดกูติด
ไอ้เมย์จะไม่ใกล้กูไม่ใกล้กู
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน ตัวปัญหา
โอ้ยแม่งไอ้
เฮ้ยชนะแล้วไง
ไอ้
ติดติดติด
ไอ้เมย์
อ้าว
ไอ้เมย์
พี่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 ใจเย็นพี่
อย่ามา ยืนแย่ก่อนนะพี่แย่ก่อนนะพี่ลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ไว้แบกแบกแบก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ล้างแค้นให้กูด้วยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้นี่ไง
ได้เพื่อน
เออเฮ้ย
เรียบร้อย เฮ้ย
ยิงมัน
ตาย
เฮ้ย
กูโดนยิงกูโดนยิง
นี่ไง
ยิงเลยไอ้เหี้ย
ชิบพี่ก็ตึง
กูไปก่อนตาย
อุ้ม
ได้เอ๋
ตาย
หัวกูแตก
อุ้ม
แล้วแกกูด้วยเพื่อนกูดูมึงอยู่
ใครฆ่ามึงใครฆ่ามึง
ไอ้แม่ฆ่ากู
ฆ่าเพื่อนกูหรอ
ตาย
แม่งเข้าใกล้ไป
แบกอยู่ไหน
ของจริงจัด
ปั๊มมา
ตายตายไปตายไป
ปั๊มมา ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้สัตว์กำลังชาร์จอยู่ดีๆคนเดียวเลย
มีคนไหลอ่ะพี่
ว้าย
ยังไงครับยังไง พี่ยากับพี่ตัง
อุ้ย
เหลือสองคนนี้เท่านั้น
เอ้ย
นี่ระยะจูบ
เอ้ย
เฮียสะบัดสะบัดดีสะบัด
เออยิงไปแล้วพี่เหลือความแม่นพี่
ระยะจูบอุ้มเอ้ยโอ้โหกำแพงล้วนๆ
โอ้ย
โคตรเดือดโคตรเดือด
เฮียอะไรวะเนี่ย
โคตรเดือดโคตรเดือดเฮ้ยมึงยิงกันทีด้วย เฮ้ย
เมื่อกี้เป็นโอวัตเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยยิงยากอ่ะ
ไอ้สัตว์ได้ หมดเวลา
โอ้ยไอ้
เออ
แม่งเอ้ย
เหี้ย
กว่าจะจบ
ไอ้เหี้ย
กูยิงใครไม่ได้เลยนะ
เฮียโคตรตึง อู้เอาว่าคะแนนนำจัด พี่ไอ้คะแนนมาเป็นที่หนึ่งครับรอบนี้
งาน้อง
ก็แค่รอบนี้แหละแต่แต้มรวยน้องได้กว่าไง
แต่แค่รอบนี้แต่แต้ม
ไม่ได้รวม
แต้มรวย
รวมไม่ได้ไงโอเครอบนี้ครับขุดทอง
เอาเลยใครขุดก็ขุดเว้ยไม่ขุดเว้ย
อุ้ย โอ้ย
เอ
โอ้
เจอ
ยสัตว์เอ้ยทองกูทองกูทองกูไอ้สัตว์
ตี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 
ตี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 
เราไปก่อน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 
แม่งเอ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูต้องได้กูต้องได้กูต้องได้เออ
ไอ้กูของกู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 
โอ้ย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 
ถอยไป ถอยไปของกู
โอ้ยโอ้ย
กูไอ้กดอะไรเก็บแล้ว
อย่าอย่าอย่า
เก็บเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยอ่ะไอ้ย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่าจะได้เฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีนี่
เออ
นี่ไง
วิธี
นี่ไงเอ้ย
วิธี
โดนกูฟาด
โอ้
เออ
ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เฮ้ย
อืมอืมไอ้ย่าไอ้ย่า
เฮ้ย มันเก็บไงวะกูลืม
มันหายไปไหนพี่มันหาย
ย่า
เอาหายไปแล้วสัตว์หายไปแล้ว
ย่าเอ้ย
เออ
ขอนะย่านะพี่ขอนะย่าน้อง
แม่งเอ้ยกูไปขุด introvert ตรงนี้ดีกว่าไอ้สัส
แม่งอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเลย
พี่ขอนะย่าย่า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ตกไปไอพี่ตกไปไอพี่ตกไปไอพี่
เอ้ ยเจอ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 
ย่าน้องไอ้น้อง
ได้พี่จะก่อสงครามงั้นพี่คะแนนเพิ่มหลังนี้
ย่า
เก็บยังไงเก็บไงเก็บไงขอบอกหน่อย
เก็บไปเกมเก็บไปเกมจากเกมย่า
กดอะไรเก็บวะกดอะไรเก็บวะ
ไปเกมจากเกมย่า
ไอ้
เอ้ยกดอะไรเก็บวะ
กดอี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 เก็บ ไปแล้ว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 
ย่าย่าย่า ย่าย่า
ไอ้เหี้ย
พี่
คะแนน
บอกกันหน่อยดิ
ขอโทษ
เฮ้ย
ย่าย่าพี่ขอโทษ
อีอีกดอีกดอี
คะแนนอีกแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ยกูอ้าวอ้าวกูฟาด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 ก่อน
ย่าย่า
เออ
เลยกูฟาดก่อนเลย
ย่า
เออ
ย่า
เอ้ย
เออ
ย่า
เอ้ย
ย่า
เสร็จกูไอ้เหี้ยไม่เข้าไม่เข้าไอ้สัตว์ไม่เข้าไอ้เหี้ย
ย่า
แม่งเอ้ย โอ้ยกูไม่ขุดเลยสัตว์กูไม่ขุดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
คนที่แม่งโดนแย่งไอ้สัตว์เอ้ย
หาคนดีกว่าเว้ย
กูเจออีกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ใครจะเอามาเอาเหอะไอ้เหี้ย
ทำอะไรกันเหรอตรงนี้ เอ้
ได้นะพูดเองนะ
ยไอ้เกลือ
กูไม่ให้กูไม่ให้กูไปกูหนี
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งเราไปนั่นเว้ย
ไปไหนไปไหน
วิ่งอะไรมานั่นเว้ย
โยนทิ้งไอ้สัตว์โยนทิ้ง
นี่ไง
นี่ไง
ไป โยนทิ้งแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูอยู่ในเครื่อง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยกูออกไม่ได้อยู่ในเครื่อง
โอ้ ยโยนเลย
อยู่ในเครื่อง
อยู่นั่นแหละเหี้ยอยู่นั่นแหละสัตว์
ผมทำหน้าไม่รู้ไปดิ
เฮ้ย ออกไม่ได้วิน
ของเขา
อยู่นั่นแหละเหี้ย
อยู่ในเครื่องน้องกูออกไม่ได้
อย่างฮา
เฮ้ย
อยู่ต่อไปอยู่ต่อไปอยู่ต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ยตบไม่ยากพี่เอ้ยตบไม่วินตบไม่วินพี่ตบ
จับผมมาเก็บ
ไอ้เหี้ยกูเจออีกแล้วไม่แย่งกูเพื่ออะไรไปจะสนอย่าไปสนใจพี่เลยน้องอย่า
ไม่ยากไม่วินพี่
ช่วยด้วยครับ
ไปสนใจพี่เลย คุณเลยคุณเลย
ช่วยด้วย
พี่ช่วยคุณแล้วพี่ช่วยคุณพี่ช่วย
คุณเลยรออยู่ รอ
ครับ
คุณ
อยู่รออยู่
ย่าช่วยพี่ด้วยย่า
โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเร็วคุณเร็วสุดๆไปเลยสัตว์เอ้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แม่งเอ้ย
หล่อหล่อ
ฟาดแม่งกูฟาดแม่งให้หมดไอ้สัตว์ไม่ต้องมีใครได้
เออเออเออ
กูฟาดแม่งให้หมดเลย
เอ้ย
เออ
ไอ้ยืนดูมึงนี่ยืนดู
กูออกไม่ได้กูไม่ได้ยืนดูกูออกไม่
ฟาด
หมดเวลาเวลาหมดแล้ว
ได้
<laughs> ไม่ได้ทักแท่งเลย
รออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้แค่3แท่งเองว่ะ
อุ้ยคะแนน300อู้
โอ้โห อุ้ยอันดับหนึ่งหลายคนยังวะสัตว์ อันดับหนึ่งหลายคนยังวะ เอาครับรอบนี้พลิงโก้ครับ ลงไปให้ได้คะแนนเยอะที่สุด บังคับได้นิดหน่อย
เอ้ยดันกูทำไมวะเอ้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ย
คะแนนกันดิ
กำแพงมันดันกำแพงมันดันกำแพงมันดัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยกู 50เฮ้ยกู 50กู 50 กู 50กู 50
50 ไป 50 เหมือนกัน 50เหมือนกัน
กูห้า
กู 50แบ็คแบ็คน้ำแบ็คแบ็คน้ำแบ็ค
แบ็ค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 
เฮ้ย
มันมายังไงวะพี่ มันเลี้ยวมาตั้งแต่นู่นน่ะ กูลงรูเดิมกูนี่แหละถอยไปดิถอยไปดิถอยไปดิเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาพี่
จะลงรูเดิมกูอ่ะ
ชิบหายแล้วกูศูนย์ชิบหายแล้ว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 กู
เฮ้ยกูสิ
เฮ้ย
ศูนย์
เว้ย
เฮ้ยโอ้
20 20 สวยสวย20ก็ยังดี20ก็ยังด
ยสัตว์เลย เอาพี่ไป
อย่า
ี
ค้างอะไรชั้นบนอ่ะ
ดีอ่ะ
อะไรอย่าหย่อนหย่อนสวยสวยย่าสวยย่าสวยย่าสวยสวยสวย
นี่สุดลื่น นี่ กูดิ
สวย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 ย่า
ลงไปแบบตามดวงเลยดีกว่าผมปล่อยเลยผมปล่อยเลยผมไม่บังคับเลยเออปล่อยตามดวงดีกว่าว่ะปล่อยตามดวงดีกว่าเออ
อ๋อ มันดัน
กูทั้งห้าทั้ง25อ๋อไอ้เหี้ยขากูหลุด
มันไม่ได้เพื่อนมันได้กี่
อย่า
สุดท้ายมันลงศูนย์กู
อันเดียวเพื่อน
50 50 สวย
งงว่ะ
สวย
ปล่อยตามดวงกันตุนเลย
ตามดวงมาแล้วตามดวง
ตามดวง
อะไรวะเนี่ยเอาลงตัวนี้แล้วกันลงตัวนี้กันตามดวงตามดวงเว้ยตามดวงเว้ย
ปั๊บ ตรงนี้
อื
แปลกๆว่ะ
มอืมยังไงมันก็ได้50 อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ย อย่างน้อย 20 ยังดีโอเค20ยังดี
โอ้ย 5 5 5ได้ 5 ได้5
50 50 เว้
โอ้พี่ไอไป
ย
50 เว้ย
100คะแนนแล้วอ่ะ
แน่นอนน้องเรื่องดวงไม่มันได้แล้วเว้ย
โอ้พี่ไอ้โคตรไกลอ่ะ
เออ
กูไปไหนวะน่ะกูไปไหนวะน่ะ
กูนอนตรงนี้
เรือศูนย์มา
โอ้ห้า
กูนอนตรงนี้แหละ
เอ้ ยเฮ้ยเรือแบ็คน้ำแบ็คน้ำ
ลงตรงกลางเมื่อกี้กูเห็นเลย
แบ็คน้ำ แบ็คน้ำ
นี่แหละกูได้5 แต้มเนี่ยเยอะสุดในชีวิตละ
เย่ว่าสั้นล่ะ
เอ้
เอ
ย
โอเค
พอเกมดวงมากราฟกูนิ่งเลย
พี่ตังนะเหมือนจะได้เยอะนะครับรอบนี้แต่คะแนนรวมดูเหมือนว่าแบ็ค จะเยอะสุดนะตอนนี้นะ400นะครับ
ครับ
วนเลยวนเลยตัวนี้วนร่วมกันตัวนี้วนร่วมกันเอานี้ด้วยเว้ย
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าแรกดีกว่ามั้งแรกดีกว่ามั้ง โอ้ยเอายากเลยมึงเล่นของยากเลย
เอาที่ตัวเองถนัดเลยดิ
เอาที่เลยอ่ะเด็
โอเครอบนี้ไปให้ไกลที่สุดก็พอนะ
อ่ะ
เฮ้ยมันเลี้ยวได้ด้วยว่ะพี่ เราต้องค่อยๆไปเว้ยเราต้องค่อยๆไปเว้ยไม่พลาดก็พอ
เบียดพี่บินแม่ง
ไปจ้ะ
โอ๊ย
จริง
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ยากอะไรหรอกเว้ย
เชี่ยกลับ
ไปแล้วกูไปแล้ว
ชีวิต
ไม่ยากอะไรหรอกเว้ย
เริ่มต้นเลยกูจะเริ่มต้นเลยเฮ้ย
อ้า
แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะพี่ย่าแปลกๆว่ะ
โอ้ย
โอ้ยกูไป
โอ้
โอ้ย
แล้ว
กูเห็นพี่ย่าทำอะไรไม่รู้เหี้ยไต่กำแพงไม่เหี้ยสัตว์
ไปแล้วจ้า
ไม่ใช่
โอ๊ย สวย
จะให้จริงเหรอย่าจะให้จริงเหรอย่ากูไปด้วย
สวยสวยเออ
เอื้อโดนยาว
กูไปด้วยอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย คือโดนอันหนึ่งคือไม่มีสิทธิ์ได้ลุกเลย
ไปแล้ว
กูได้แค่นี้แหละคะแนน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ใครอยู่กับผมปะเนี่ย
โอ้ย
เอื้อสองต่อเอื้อสองต่อ
โอ้ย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 
เอื้อ ผมต้อง
เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ3 ต่อ 4 ต่อเอื้อเอื้อเอื้อ
อืม อินเกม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 
โดนหนัก
มันเลี้ยวกลับเฮ้ย
เฮ้ยหลบ
เฮ้ย
ดิจิตอล
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวมีอันนี้ด้วยพี่เอื้อ
ขออนุญาตไปไกลๆนะครับ เอื้อ กูตกแมปเอื้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งมาตั้งไกลเลย
กูได้กูไป เวลาผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งยังมีเวลายังมีเวลา อุ้ยได้พี่ได้
อุ้ยอุ้ย
แล้ววะโอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 โอ้
อุ้ย
เฮ้ยได้
ยโอ้ยโอ้ย
แต่มัน
ยังพอได้ลุกอยู่พอได้ลุกกลับมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยรัว
หลังมัน
อุ้ย
เกินโอ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยเยอะเฮ้ยเยอะอะไรกันเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยว้า โอ้เกือบตายเกือบตายยังลุกได้อยู่
โอ้โหโคตรเยอะอะพี่ตรงกลางเมื่อกี้
ว้า
โอ้ยไม่ไปไม่ถึงไหนเลยวะ
อุ้ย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 
ว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
เด้งมันเด้งมันเด้งมันเด้ง
โอ้ย
โอ้ย
มันเด้ง
เอาเหี้ยกูบัก
โอ้ยตกแบบแล้ว
หูพี่ตังได้700อ่ะดูดิพี่ตังไป700แล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาโหวตให้เขาอีกนะพี่
เอาอึ๊บ โอ้ย
ไม่
วิ่ง
หมดเวลา
ไม่ถึงไหนเลย
หูพี่ตังอ่ะ 300อ่ะ
อ่ะแล้วไม่คะแนนกูลบว่ะ
ทำไมคะแนนมันลบกันหมดเลยวะ
ลบดิ
อ่ะลบดิลบเพราะอะไรอ่ะเอา
ไม่รู้อ่ะ
เออ มีอยู่กับที่
เอาล่ะจริงๆเกมนี้มันมีให้ลงทุนด้วยนะครับก็คือคุณจะเอาคะแนนคุณเนี่ยไปลงทุนหรือเปล่าแต่ถ้าคุณแพ้เนี่ยมันก็จะเสียนะครับแต่ถ้าคุณชนะมันก็จะบวกนะ
ติดไปนวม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 ย่า
เออ
ลงทุนไหม
ติดไปนวม
นิดหน่อยนิดหน่อยพี่
ลงทุนไหม
ติดไปนวมเว้ย
ลงทุนกันนิดหน่อยเว้ย 370พอ
ไอ้เหี้ย แบกลงทุนไอ้เตี้ยลงทุนเหี้ยอะไรของมันวะ
เว้ยแบกแบก
มันเอาคะแนนมันลงมันหมดเลยพี่เหลือ7มั้ง
เฮ้ยถ้ามันชนะมันก็ขาดเลยนะถ้ามันชนะ
เออว่ะคูณเลยอ่ะคูณเลยเอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้
ไปแล้วครับไปแล้วครับขออนุญาตเบียดครับขออนุญาตเบียดครับขออนุญาตเบียดครับขออนุญาต
จะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
พี่ไหนไอ้สัตว์แม่งเอ้ยชิบหายแล้วกู
เบียดครับ
พี่
ไอ้แม่
กูพาไปเลยแล้วกัน
ไอ้แม่ ไอ้แม่
ลาก่อนพี่
แม่
แม่งเอ้ยกูเลี้ยวข้างไอ้สัตว์กูเลี้ยวออกข้างแม่งไปไหนวะพี่
พี่ไม่ไหวแต่ต้นเกมเลยพี่
โอ้ย กูเข้าริมเว้ยเข้าริม
แล้วแบ็คลงทุนมาเยอะด้วยรอบนี้
บินกูยังเชียร์มึงอยู่นะเว้ยบินตอนนี้กูยังเชียร์มึงอยู่นะ
ได้พี่ได้พี่โอ้ยเชี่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 ย
มึงต้องชนะให้ได้นะ
พี่
เฮ้ยโดน
ไม่ยานางไม่ยานางช่วยด้วย
โอ้ยเวละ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 
แม่งเอ้ย
เฮ้ยต้องมีราวทูปะเนี่ยเอ้ย
อุ้ย
เอาเลยเอาเลย
มีราวทูนะต้องมีราวทู
เอาเลย
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าติดเลยอย่าอย่าอย่า
พี่อาจมพี่อาจมแล้ว ใครได้เมื่อกี้ใครรอดมา
เฮียกูติด
เฮ้ยเกมโอเวอร์
ไม่รู้
อู้
อุ้ย
เลยเหรอเฮ้ย
อู้
อุ้ยเท่ากันเลยว่ะ
เฮ้ยได้ที่สามเว้ยได้ที่สามเว้ย
ไม่ได้ลงทุนอะไรลงทุนอะไร
ไอ้แม่งลงทุนไปตั้งแล้ว
ดูคนลงทุนด้ว
มันลงทุนไปเยอะมากแล้วมันเอาคะแนนมันลงหมดเลย
ย
อ่ะพี่อาเลือกเอาไหน
โอ้ยชอบเลยอะไรที่มันต้องแบบไป sample ก่อนเนี่ยโดดไปดูเนี่ย
เอามึงโดนอ่ะพวกกูไม่โดนอ่ะเอา
ก็ตายให้มันไม่โดดอ่ะ
รอบนี้คือ เราจะต้องโดดไปที่ที่ปลอดภัย
ขวาอะไร
เว้ยอย่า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 
ขวาอะไร
ไป
อย่า
ขวาอะไร
ดีกว่าไปดีกว่าไปนี่ดีกว่าเฮ้ยได้ว่ะ
อย่าอย่า
ไปดี
อ๋อ
เฮ้ยได้ว่ะ
ดิไปดีดิ
เหยียบไว้ได้เหยียบได้คะแนนด้วยเวยเหยียบก่อนเหยียบได้คะแนนด้วยเวย
ต่อย
เฮ้ย
ถ้าไปอ่ะเห็นปะ
ป้า
คือ
ชิบหายละ
กูตก
เออ
กูต่อยกูต่อยกูต่อย
ย่าจำได้ไหมย่า
โอ้ยเฮีย
ย่าจำอุ้ยย่าจำได้ว่ะ
ผมความเต็มเป็นเลือดพี่
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนเลย
ย่าจำได้ว่ะ ย่าของจริงว่ะย่าของจริงว่ะย่าไปน้องมึงไปมึงไปมึงไปดิสวยย่า
พี่ดูด้วยใคร คุยหักหลังกู
อันนี้เอ้ยตกกูทำไม
เดี๋ยวไป
อันนี้น้อง
เออบอกกันดีๆก็จบแล้วว่ะ
เออ
สได้
นี่ไงนี่ไงไอ้สายเอ้ยหักหลังกู
โอเคโอเคโอเคลางๆแล้วลางๆแล้วมาปุ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ปุ๊บ
โอเค
ปึ๊บสวยย่า
โอเคพี่
ปุ๊บนี่ปะวะ
ผมขอชนะเลยละกันผมขอชนะเลยละกันอันเนี้ย
เออ ใจเย็นใจเย็นพี่ชายไปพี่ชายใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
กระโดดไปทั้งสองเลยสัตว์ไปคู่เลย
ผมพาไปพี่
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อะไรพี่ ผมพาไปพี่ผมพาไปพี่
ปึ๊บ ว้า
ผมพาไปพี่ผมชนะแล้วพี่
ไปแม่งเลยแม่งกูจะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้กูจะผ่าน
เอือ
แม่งเลยกูจะผ่านอยู่แล้ว
โดดไปอีกหนึ่งซ้ายสองทีเลยซ้ายซ้าย
ปึ๊บ
แบกหมัด ไปไป
ปึ๊บ
ไปไป
ปึ๊บ
ไอ้แม่ง
ย่าย่า
เอากูถึงเลย
เย
กูถึงเลยกูถึงเลย
วินเข้าใจเลยสัส
เอ้าถึงเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยกูปล่อยเอ้า
กูถึงเลยสัส
ไอ้มันไม่กันอีกเลยนะ
ขอบใจน้องขอบใจน้อง
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ศูนย์กูศูนย์ศูนย์ศูนย์ว่ะ
โอเครอบนี้เป็น dodgeball ครับ หยิบบอลในมือคุณแล้วปาไปเลย
นี่ไงย่า
ปาไป
ย่าโอ้ย
นี่ไงนี่ไง
พี่โดนไป 3 ลูกล่าสุดไอ้เหี้ยเอาเหี้ยกูตายไอ้กูตายเอาอะไรตอนนี้เหลือ3 คน
ย่าย่า มันก็ไม่ได้แม่นหรอกเห็นไหม
กูไม่มี
ต้องอยู่ในโซนตัวเอง
มันก็ไม่ได้
วัน
นะครับถ้าออกนอกโซน
แม่นหรอก
กูไม่มีวัน
ตัวเองเลือดจะลดนะครับ
กูไม่มีวันโยนบอลมา
เอาเรียบร้อย
สวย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 
มันไม่มีให้
ไม่ลง
แบ็คแบ็คแบ็ค
ลงทุนเลย
น้องน้อง
มันไม่มีให้ลงทุน
โอเค 3 รอบนะทั้งหมด3
โอ้ยจ้า
รอบนะ
เอ้
อย่า
ย
ขอบอลนะ
ไม่รู้ละโดนใคร
ขอแบบเป็นลูกนะไม่ได้ขอโยนมานะ
โดนก่อนละ
เอ้ยที่กู
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำไมกูโผล่มาโซนนี้ล่ะ
กูตาย
ผมโคตรเยอะ
อุ้ยบอลกูโคตรเยอะ นี่ตาย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยบอลโคตรเยอะฝั่งนั้นอ่ะโอ้โห
ไม่ให้หรอก
บอกแบ็คโอ้โห
ขอเลย
บอกแบ็คเดี๋ยวกูพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจโอ้โหเฮ้
ไม่โดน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 อุ้ยเยอ
ย
นี่ไงนี่ไง
ะ
แบ็คแบ็คใจเย็นน้อง โอ้ย นี่ไงนี่ไง อู้ ก็วงนี้มาทำไม
ไอ้เหี้ยบอลมามั่งดิวินมามั่งดิน้องใจเย็นน้อง
เอาไปให้แล้วพี่เอาไปเอาเฮียเสมอ
นี่ไง เอา
เอาใครชนะโอเคสวย
ไม่รู้มันแบ่งคะแนนกันหรือเปล่าไม่รู้
เอา
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนเอ้ยนี่ไง
ปัง ทำไมมันไปฝั่งนั้นหมดเลยวะ
นี่ไง
ปัง
เว้ยเอาย่าเอาย่า
นี่ไง
ปัง
เอาย่าฟังกูย่านี่ฝั่งพี่น้องน้องน้อง
ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องกลับมา
โอ้
นี่ฝั่งพี่
ย กูโดนกันฆ่า
แบ็ค
ตอนแรกตลอดเลยวะไอ้สัสเลย
แบ็ค
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
แล้ว
ตายซะไอ้เหี้ย
เกือบไปแล้ว
เหลือพี่ย่าพี่ไอแล้วก็แบ็ค
ตายซะ
เอาเรียบร้อยเหลือ
นี่ไง
สวยสวยสวย
2 คนแล้ว โคตรมันนะเนี่ยโคตรมัน
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย
ยังไง
พี่มันเก่งกันแล้วน้อง
ยังเอาเฮ้ยจับได้เหมือนมันจับได้เว้ยเมื่อกี้พี่
ชี้ไม่บอล
เฮ้ยกลายเป็น
มันรู้ตอนสุดท้ายไงพี่อุ้ยมีตังลงทุนแล้วมีตังลงทุนแล้ว
โอ้โหที่ 1 นะครับพี่ไอแล้ว
ตังลงทุนเว้ย
โอ้พี่ย่า600 คะแนนเลยเหรอวะเอาวะรอบนี้ลงทุนคุณจะลงทุนเท่าไหร่กับรอบนี้ถ้าหากคุณเอาคะแนนของคุณไปเดิมพันคุณจะได้คะแนนบวกเพิ่มไปอีกไป
สักหน่อยแล้วกันปะ
หมดตัวหมดตูดหมดตูดเว้ยหมดตัวเว้ยหมดตัวเว้ย
เอาสักหน่อยไป
อย่าไปซีเรียสเยอะเว้ย
สักหน่อยเว้ย
วัวปลากลัววัวปลากลัว
ปั่นจักรยานดิปั่นจักรยานดิ
ไอ้เหี้ยบากัว
โอ้ยแบ็คมันเลือกแบ็ครอบนี้แบ็คเลือก
ไอ้แบ๊กมันเรื่องนี้ว่ะ
บางรอบจะมีคนเลือกได้ด้วยนะครับไม่มีแรนดอมนะบางทีเอาล่ะรอบนี้ครับ
เอ้ย
ปลากั้วครับ
นี่ไง
สวยดีแบบนี้
นี่ไงแบ็ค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 
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไปแล้วไปแล้ว
เอ
ไปแล้ว
อกูวับ เอาย่าไปไหนน้อง
โอ้ยวินน้อง
สวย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 
โอ้ยไม่ตกล่องเลย
เฮ้ยไอ้ย่าอย่าดันกู
อะไรวะ ไม่ไหวไอ้เหี้ย
กูยังงงกันกับพี่ไออยู่เลยตอนเนี้ยเอาจริง
ยอมแพ้เลยเอาบี้เนี่ย สวยน้องวินสวยสวย สวยน้อง
โอ้ checkpoint ที่สามโอเค checkpoint ที่สาม
สวยเลยพี่
มันไป checkpoint สามแล้วเราจะอยู่อันแรกเลยวินตอนเนี้ย เออเอาเพื่อน
point ที่สี่ checkpoint ที่สี่
โอ้ดูดิพี่
Delete เกมไอ้สัส ลบ
พี่ตังอยู่กับกูพี่ตังอยู่ตรงนี้กับกูนานแล้วนี่หว่า
ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน อ้า
กูเพิ่งเห็นว่ากูมาทันเขาได้ไง
ไม่มีใครชอบปลากั้ว
มาแล้วเว้ย
เอ๊ะเอาพี่น้อง
เอาสวัสดี
พี่เพิ่งมาครั้งแรกเราไง
สวัสดีถั่วฟ้า
ตรงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
เย็นเย็นดีนะ
โอเค checkpoint checkpoint อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ถั่วฟ้าอะไรมึงถั่วฟ้าอะไรมึงว้า
โอ้โคตรเร็วโอเค
ไปไหนล่ะเพิ่งเจอกันเอง
อันนี้ไวอันนี้ไวมากอันนี้ไวมาก
อุ้ยผ่านว่ะผ่านว่ะพี่ผมผ่านแล้วพี่
อ๋อ เฮียละ
โอ้ โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้วเวลาจะหมดแล้วพี่ โอ้ไม่ยากเกิน
โอ้โห
ไม่ยากเกินพี่
ยากจริงอันนี้ยากจริง
ไม่ได้ใครเล่นมาเนี่ย
เหลืออะไร
เฮ้ยคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ไอ้สัส
เพื่อนมีหลายเกมเพื่อนมีหลายเกมเพื่อนไม่ยอมแพ้เพื่อน
เฮ้ยต อบตรงนี้ก็ดีคะแนนมันจะได้คูณเท่าๆกันเว้ยลงทุนไปเยอะด้วยยืนรอหมดเวลาเว้ย
ว่าพี่ตัง
เจ้
เขาลงทุนกันหมด
ยหมดเวลา
ไม่ก็
เฮีย
ลงทุนมีความเสี่ยง
ลงทุนไปลงทุนไปด้วยเมื่อกี้70
อู
ก็ได้หนักน้อนๆนั้น
ผมได้เท่าไหร่วะผมได้เท่าไหร่วะบวก100วะไอ้เหี้ยบวกศูนย์ไอ้สัตว์เฮ้ยไม่คะแนนไม่ลบโอเค
ดูเท่าเดิมเลยน้อง ได้เท่าเดิมแล้วเอากูลงห้า
คะแนนไม่ลบคะแนนไม่ลบเออ
เออ
พี่เอาไงดีวะไอ้เหี้ยไอ้แบ็คชนะแม่งมันเลือกเกมอันตรายไว้ย่าไม่อยากลงทุนเยอะเลยว่ะ
ลงทุนลงทุนลงทุน เราต้องลงทุนพี่เราไม่รู้ว่าเกมไหนพี่ตอนนี้
ว้า
เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูลงทุนกูลงทุนกูลงทุนไป100อ่ะลงทุน45อ่ะ45แต้มโหวตโหวตโหวตอันนี้เราต้องโหวตทีนี้
แต่แดนนี้
ยาวบากัวยาวบากัว
ว้า
โปโก้โปโก้อะไรวะเนี่ย
เอ้ยแล้วก็สรรหาเกมที่มันต้อง control แล้วพี่ตังถนัดด้วยเกมอย่างเงี้ย
เอาละครับรอบนี้ครับคุณต้องเด้งไปถึงจุด
อ๋อต้องไปตรงกลาง
ตรงกลางให้ได้
ปั๊มปั๊มโอ้
โอ้ชีวิตกูไม่ได้เด้งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะต้องเด้งไปข้างๆด้วย
โอ้
สวยละ เฮียเฮียสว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 ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
อึ๊บ
ไปไปไป
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อึ๊บ อึ๊บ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 
โอ้โหพี่ตังเป็น
อึ๊บ
ไม่
400อ่ะ
ไม่
อึ๊บอึ๊บ ไม่
ใครเบอร์มาอะไรวะ
โอ้โหเร็วไม่ได้ด้วยตรงจังหวะโค้งเร็วไม่ได้ด้วยไป
กูตายตั้งแต่เริ่ม
ไปไปไป โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหววะ
ขู่เร็วไม่ได้ว่ะ
พี่ผมไม่ไหววะผมไม่โอเค เฮ้ยได้ได้ได้ผมเริ่มได้แล้วผมเริ่มแล้ว
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้
หนักขนาดไหนพี่ตังพูดภาษาอังกฤษเลยอะ
เอาวินแล้วกูแซงมึงแล้วดิวินกูได้หัวเราะแล้วดิตอนเนี้ย
โอ้โหโคตรฮิต
เอ้ย
กูได้หัวเราะแล้วดิตอนเนี้ยเอาดิ
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ให้หัวร้อนนะ
กู 150อ่ะ เอามันก็แซงไม่ได้ว่ะ
ที่ทำอะไร ไอ้สัส
พี่ไม่นั่งรอน้อง
เสียงเหี้ยอะไร
พี่ลงไหมพี่ขยับไม่ได้น้องพี่นั่งรอน้องเลย
เสียงแปลกๆไว้สัส
ไอพี่แซงกูไปแล้วนี่หว่าเย้
พี่
ยอ่ะแบ็คน้องแบ็ค
รู้จักกระต่ายกับเต่าปะล่ะ
ทำไมมี200วะน้องเกิดอะไรขึ้นวะแบ็คบอกพี่ดิ
เอา ล่วง
ลงทุนไปเยอะด้วยน้อง
แบ็ค อย่าเพิ่งคุยกับแบ็คตอนนี้อย่าเพิ่งคุยกับแบ็คตอนนี้
รู้สึกไปเยอะดิน้อง
แบ็คกำลังตึง
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
<laughs>
โอ้ เอาล่ะสรุปคะแนนครับมาดูว่าใครจะ
อ้าว
ได้ลำดับที่เท่าไหร่รวมคะแนนแล้วตอนนี้ผม400แบ็ค170พี่ไอ600พี่ย่า600และก็พี่ตังอันดับหนึ่ง
อุ้ย
แบ็คแป้ในแบ็คเหมือนมันขึ้นไม่ขึ้นเลยนะจากเดิมอ่ะ
เอ๊
อย่างน้อยก็ได้ที่ห้าวะพี่อย่างน้อยอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ